สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะคุณครูอ้วนนะคะกสิผ้า มาเฮ็ดน้ำยาล้างจานนะคะล้างจานนี่เราใช้มะนาว กิโลครึ่ง แล้วก็ น้ำ5 ลิตร N70 1 กิโลแล้วก็เกลือ เฮากินนี่แหละ นะคะ แล้วก็หั่นนะคะหั่น มะนาวให้หมด นะคะหั่นมะนาวให้หมด ค่ะ เสร็จแล้วนะมีวัตถุดิบแล้วก็ทำนะคะ แล้วก็ไปใส่หม้อต้ม ต้มนะคะ ต้มแล้วก็ เมื่อต้ม20 นาทีเสร็จแล้วนะคะก็จะใส่นะคะผงขมิ้นชัน นะคะ จะทำให้มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นั้นก็จะ กรองนะคะกรองเอาเศษ เอาเปลือกเอาเม็ด เอาเมล็ดของมะนาว นะคะแล้วก็เอาเศษ ต่างๆอยู่ตรงนี้เอาออกให้หมดนะคะจะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ มาดูขั้นต่อไปค่ะกรองนะคะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบาง กรองนะคะ กรองให้หมดเลยให้สะอาดนะคะอย่าให้มีเศษ เมล็ด นะคะ นำมากรองนะคะอย่าให้เหลือแม้แต่เศษเมล็ดนะคะอย่าให้มีเศษเมล็ดเศษ เนื้ออย่างต่างๆของบักนาวนะคะให้ กรองออกให้หมดเลยนะคะ กรองออกให้หมดเลย นะคะ เอา N70 นะคะ N70 นะคะเอา N70 เทลงเอาเกลือใส่ลงไปนะคะ เกลือนี่ครูอ้วนใส่6 ขีดนะคะ6 ขีดก่อน ใส่6 ขีดก่อนนะคะครูอ้วนใส่เกลือ8 ขีดนะคะ ครูอ้วนใส่เกลือ8 ขีดอันนี้ใส่ก่อนคนให้มันเข้ากันบัดสุดท้ายสิเฮ็ดให้ผงเหนียวหนืดค่อย ใส่เบิดนะคะ ใส่แล้วค่ะทีคนเลยค่ะทีคน คนจนมันเข้ากันนะคะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ค่อยๆเติมนะคะ ขั้นต่อไปนะคะก็คือเราผสมนะคะ N70 กับเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำมะนาวที่เราต้ม นะคะ ซึ่งผสมกับ ผงขมิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมันจะออกสีเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ เติมน้ำมะนาวที่เราเตรียมเอาไว้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ น้ำมะนาวนี้เรากรองเรียบร้อยแล้วค่ะ กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราเอาเกลือกับ เชื้อ N70 นะคะ ผสมกันแล้วเราก็เอาน้ำที่เราต้มไว้เนี่ยค่ะ น้ำบักนาวที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะก็กวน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 ไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆเกิดฟอง เกิดฟองกระซังมันนะคะ มันจะเกิดฟองกระซังปล่อยให้เกิดฟองเลยนะคะ พอเราคนนะคะ มันละลายเสร็จแล้วเราก็จะตั้งทิ้งเอาไว้ค่ะ ตั้งทิ้งเอาไว้ ให้ฟองมันหมด พอเราคนเรียบร้อยแล้วนะคะ คนกวนไปเรื่อยๆ ค่ะเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอ้วนก็เอามากรอกใส่อันนี้ไว้นะคะ ไอ้ฟองมันยังบ่เบิดเดี๋ยวฟองมันก็หายไปนะคะ เราเอามาไว้นี่ได้ประมาณ6 ลิตรนะคะ6 ลิตร นะคะ จากหัวเชื้อ ไอ้ N70 แล้วก็มะนาวกิโลครึ่งนะคะ ก็จะได้น้ำยา ขนาดเนี้ยนะคะ เราลงทุนไม่เยอะเลยนะคะ ลองทำดูง่ายๆค่ะ